แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลตแสดงถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญในเทคโนโลยีอาหารเสริม เนื่องจากแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่จำเป็น จึงมีบทบาทสำคัญในการทำงานของร่างกายหลายอย่าง อย่างไรก็ตาม การดูดซึมอาจเป็นเรื่องท้าทาย นี่คือจุดเด่นของแมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต โดยให้การดูดซึมและการดูดซึมที่เพิ่มขึ้น แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลตคืออะไร แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลตเป็นรูปแบบหนึ่งของแมกนีเซียมที่แร่ธาตุจับกับกรดอะมิโน ทำให้เกิดสารประกอบคีเลต พันธะนี้ทำให้แมกนีเซียมมีการดูดซึมได้สูง ซึ่งหมายความว่า ร่างกายจะดูดซึมและนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับรูปแบบอื่นๆ เช่น แมกนีเซียมออกไซด์หรือซัลเฟต ประโยชน์ของแมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต หนึ่ง การดูดซึมที่ดีขึ้น กระบวนการคีเลชั่นช่วยให้ดูดซึมแมกนีเซียมในลำไส้ได้ดีขึ้น ลดโอกาสที่จะเกิดอาการไม่สบาย ทางเดินอาหาร ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับแมกนีเซียมรูปแบบอื่น สอง การดูดซึมที่เพิ่มขึ้น เมื่อดูดซึม ร่างกายจะสามารถใช้แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการทางสรีรวิทยาต่างๆ สาม รองรับการทำงานของกล้ามเนื้อและเส้นประสาท แมกนีเซียมมีความสำคัญต่อการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและการส่งผ่านเส้นประสาท ทำให้อาหารเสริมตัวนี้มีประโยชน์สำหรับนักกีฬาและผู้ที่เป็นตะคริวของกล้ามเนื้อ สี่ ส่งเสริมสุขภาพกระดูก มีบทบาทในการรักษาความหนาแน่นของกระดูก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันโรคกระดูกพรุน ห้า ควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ แมกนีเซียมเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาจังหวะการเต้นของหัวใจให้แข็งแรง และสนับสนุนสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดโดยรวม หก ช่วยในกระบวนการเผาผลาญ เนื่องจากแมกนีเซียมเป็นปัจจัยร่วมในปฏิกิริยาของเอนไซม์มากกว่า สามร้อย ชนิด จึงมีความจำเป็นต่อกระบวนการเผาผลาญต่างๆ